สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาทำ macro ice wall กันนะครับผมสำหรับใครที่อยาก ice wall พิวๆแต่ก็ไม่ค่อยชอบจะกดเอง มันจะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้เราอยู่กันในห้องซ้อมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีทำ macro ice wall macro ice wall คืออะไรก็คือเราสามารถแบบพอเรายิงปุ๊บเราก็ตั้ง ice wall ได้เลยนะครับโดยที่กดแค่ปุ่มเดียวมันก็จะกด ice wall แล้วก็นั่งแล้วก็ตั้งให้เลยนะครับผมงงไหมก็คือกดปุ่มเดียวมันจะ ice wall นั่งตั้งให้เลยแบบนั้นแหละนะครับสำหรับใครที่อยากลองใช้นะครับผมผมก็มาแนะนำให้ดูนะครับแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับว่าเป็นยังไงครับ macro นี้คิดยังไงกับ macro นี้เออมานะครับเดี๋ยวเราจะสำหรับคนที่เล่นใน BlueStacks นะครับเปิดหน้านี้มานะครับ Advanced Editor เข้ามาแล้วเราจะเห็นคำว่าสคริปต์ตรงนี้นะครับผมสคริปต์ตรงนี้เราลากมาไว้ตรงไหนก็ได้สมมติว่าผมลากไว้ตรงนี้อ่ะเออปุ๊บจากนั้นนะครับให้เลือกปุ่มที่เราจะให้มันเป็น macro ผมเป็นตัว V แล้วกันนะสมมติว่าผมเป็นตัว V บล็อกเข้าแบบนี้นะครับผมเป็นตัว V นะแล้วกดคลิกข้างนอกเออหนึ่งทีนะครับเราคลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งทีนะครับผมคลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งทีจากนั้นนะครับผมแป๊บนึงนะผมขอ save ก่อนอันแรกนะครับผมอันแรกเราจะต้องคลิกขวาพอสมมุติเรายิงเสร็จใช่ไหมเราจะกด ice wall ice wall มาอันแรกเราต้องคลิกขวาครับเนี่ยคลิกขวาตรงรูป ice wall ปั๊บให้มันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้างหน้าว่า tab แล้วก็ space bar หนึ่งทีแบบนี้นะครับเอาใหม่นะพิมพ์คำว่า tab แล้วก็ space bar นะครับแล้วก็กดคลิกขวาตรง ice wall สองทีนะครับมันก็จะขึ้นกด enter ลงมานะครับแล้วก็พิมพ์ว่า wait w a i t นะครับผม space bar ยี่สิบหก ก็ได้นะครับ enter ลงมาอีกเรากด tab นะครับ space bar เรากด ice wall ละนะครับต่อไปเรากดอะไรเรากดนั่งนะครับเพราะฉะนั้นเราคลิกตรงปุ่มนั่งสองทีคลิกขวานะครับคลิกขวาเบาะเบาะอุ้ยมันไม่ขึ้นนี่มันจนมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมนะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ wait ยี่สิบหกเหมือนเดิม enter ลงมานะครับพอ ice wall ปุ๊บเราจะทำอะไรต่อเรากดคลิกนะครับคลิกก็คือปุ่มปุ่มยิงนั่นแหละเรากดตรงนี้แบบนี้เอ้ยผมลืมเขียนคำว่า tab ต้องเขียนคำว่า tab ทุกครั้งนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ wait ยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับเราใส่แค่สามคำสั่งนะครับเราจะกดยิงปุ๊บกดตัว V มันก็จะกด ice wall กดนั่งนะครับแล้วก็กดตั้งให้เลยนะเรากดเสร็จสิ้นไปนะครับบันทึกของผมเป็นตัว V นะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับตรงนี้แล้วกันเนาะสมมุติว่าปกตินะใช่ไหมครับเรายิงปุ๊บยิงเรากด ice wall แล้วนั่งแล้วตั้งเองนะครับ เอาใหม่นะยิงไอ้วอลนั่งตั้งแบบนี้ผมจะไม่กดตั้งนะมันจะได้ไม่เปลืองนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เราจะกดแค่ทีเดียวเรากดยิงนะครับสะบัดขึ้นใช่ไหม ยิงแล้วกดปุ่ม V เลยนะครับปุ่มที่เราตั้งปุ่มอะไรก็กดปุ่มนั้นคอยดูนะ นี่นะครับอันนี้มันไวมากเลยไหมมันอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมไปลองใหม่ แบบนี้เห็นปะ คือมันไวมากเลยครับเดี๋ยวผมลองตายแป๊บ โอเคนะครับดูนะผมจะยิงปุ๊บแล้วผมจะกดปุ่ม V นะครับคือกระตุกขึ้นปุ๊บ นี่เห็นไหม นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยครับแต่ว่าเวลาเราเราเปลี่ยนปืนเราต้องกดเองนะงงไหม ก็คือถ้า เรามีไอวอลเยอะๆเล่นสร้างห้องอย่างเงี้ยไอวอลไม่จำกัดมันไม่จำกัดใช่ไหมครับเราก็ต้อง กดเปลี่ยนไอวอลกลับเป็นปืนเอง นะเพราะว่ามันจะไม่เปลี่ยนให้เราไม่ได้ตั้งค่านะครับเดี๋ยวมันจะบั๊ก ดูความแตกต่างนะครับผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างผมนั่งตั้งไอวอลเองนะครับกับใช้มาโครนะแต่ปกติผมไม่เคยใช้เลยนะ นะครับเพราะว่ามันใช้ได้ไม่ทุกสถานการณ์นะดูนะดูนะ เนี่ยเห็นไหมบางครั้งผมมันไม่ติด นี่เห็นไหมอันนี้ผมจะได้ประมาณนี้มันก็จะช้าๆหน่อยแต่ถ้าผมมันนั่นเอง เนี่ยปะ คือแบบ คือแบบ <laughs> เห็นผลต่าง ใครที่อยากใช้ใครที่อยากโชว์ผิวนะครับก็เอาไปได้แต่ว่า มันจะใช้ยากมากๆยากมากๆสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฝึกเลย ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ฝึกผมไม่ได้ใช้เลย เออผมไม่ได้ใช้เลยดูใหม่นะครับดูใหม่ ผมจะให้เทียบใหม่ นะครับระหว่างผมนั่งตั้งเองนะครับกับ iWall กับปุ่มมาโค นู่น <laughs> อยู่นู่น นะครับกับมาโค โอ้ยไม่ติด โอ้ยผมลืมผมลืมผมแอบผมไปชอบกดนั่งเองไง เห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้เลย นะครับผมสำหรับวิธีทำก็ ลองไปนั้นกันดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ใครที่ลองไปใช้คอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้มีแค่นี้ใครที่งงคิดว่าพูดเร็วไปก็กดหยุดดูเอานะครับ YouTube มันกดหยุดได้นะสำหรับวันนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
อย่าลืม คอมเมนต์สวัสดีครับ